มาถึงมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่2นะครับดูแดงก่อนเลยครับ แชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้คนล่าสุดนะครับก็คือรุ่งเพชรเพชรเจริญ มวยจากเพชรบูรณ์นะครับปีนี้19สำหรับรุ่งเพชร น้ำเงินมวยจากบ้านตากนะครับจังหวัดตากใจสิงห์ Thorpran49 อายุ18กรรมการ5มวยคู่ที่2ใช้กรรมการขันชัยเหน็บบัว
มาถึงมวยคู่2ครับแต่ว่าเป็นคู่ที่แฟนมวยกำลังจับตามองครับรุ่งเพชรเพชรเจริญไฟที่แล้วครับพลาดแพ้ก้องเกียรติอย่างเฉียดฉิวก่อนหน้านั้นก็ทำฟอร์มชนะรวดมาครับหลายไฟ นี่คือแชมป์มวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้ครั้งที่ 13 ในขณะที่คู่ชกครับใจสิงห์ Thorpran49 ฟอร์มสดเหลือเกินครับช่วงนี้ชนะคมเกียรติเกียรติทอวชนะสิงห์ทองสยิ่งเจริญการช่างล่าสุดครับชนะสอนสอเพลินจิต
เรียกว่าเป็นมวยสดแรงขึ้นมาครับใจสิงห์ นี่เป็นเพื่อนร่วมค่ายของก้องเกียรติครับก้องเกียรตินี่คู่ปรับของรุ่งเพชรซึ่งเบียดกันมาครั้งล่าสุด ตอนนี้รุ่งเพชรเลยต้องมาเจอกับใจสิงห์
ได้ใหญ่นะครับใจสิงห์ ใหญ่ธรรมชาติในขณะที่ รุ่งเพชรนั้นต้องปล่อยน้ำหนักขึ้นไป
ครับจากเดิม118ขึ้นมา120วันนี้121ครับ
คู่นี้ชื่อนั้นอยู่ที่รุ่งเพชรครับนักมวยจากเพชรบูรณ์ เป็นแชมป์ปูนเสือคนล่าสุดครับ
มี แฟนพันธ์แท้ถามมาเยอะนะครับว่ามวยรอบครั้งที่14เมื่อไหร่เดี๋ยวเรียนให้ทราบครับมาแล้วนะครับครั้งที่14เริ่มสมัครตั้งแต่เดือนหน้าครับต้นเดือนไปถึงกลางเดือน
เดี๋ยวคงจะเรียนรายละเอียดให้ทราบกัน เพราะว่าตอนนี้ติดหูติดใจแฟนมวยแล้วครับมวยรอบปูนเสือเอาครับดูครับแชมป์ปูนเสือคนล่าสุด
น้ำเงิน
ฟอร์มวันนี้เป็นอย่างไร
ตอนนี้ใจสิงห์ฟอร์มสดแรงขึ้นมาครับขอทาบรัศมีแชมป์ปูนเสือหน่อย มวยจากอำเภอบ้านตากจังหวัดตากครับ แต่ว่ามาซ้อมอยู่กับทางด้านรองเทิดศักดิ์ครับอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีครับค่ายมวย Thorpran49 มวยหมัดหนักครับอาวุธหนักแรงทั้งแข้งและหมัดทางด้านใจสิงห์
ได้หนาด้วยนะครับ ในฐานะที่เป็นน้ำหนักธรรมชาติของเขา
วันนี้อาวุธคล้ายกันครับมวยคู่นี้รุ่งเพชรเพชรเจริญต่อยหนักเตะหนักเช่นเดียวกันครับ ต้องดูครับของใครหนักกว่า
ก็เป็นแชมป์คนล่าสุดแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่13ด้วยหมัดนะครับ
ครับ
ถือว่าวัดชั้นเลยครับใจสิงห์วันนี้ ขึ้นชั้นนะครับถ้ารัศมีแชมป์อย่างนี้ครับอายุก็ รุ่งเพชรเยอะกว่าอยู่แล้วครับ
โดนฮุกซ้ายแล้วครับ
19 กับ 17
ขาต่อยเล่นปี
โอ้เอาครับเห็นแล้วครับ หมัดใช้ได้ทั้งคู่
เดี๋ยว
แต่ว่าต้องดูครับใครจะพลาดก่อน
ไม่ใครก็ใครเลยครับ มีโอกาสครับหล่นด้วยหมัด
มือห้ามตกกาดห้ามหล่นทั้งคู่ครับ พลาดลี่พลเปลเตรียมหามแพทย์สนามเตรียมพร้อมเลย
ช็อตสำคัญคือจังหวะออกอาวุธด้วยแข้งยาวๆแล้ว กาดตกนี่แหละครับใครจะฉวยโอกาสเล่นงานก่อน
ใจพี่หรือใจน้องครับ ใจพี่ก็เกงสีแดงครับ
แล้วครับระฆังดังซะก่อน
แล้วก็ศึกมวยปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ครั้งที่ 14 ครับ บริษัท SCG Cement ผลิตภัณฑ์ก่อสร้างช่อง 7 สีบริษัท 104 Business and Recreation ก็เชิญครับบรรดาผู้จัดการนักมวยหัวหน้าค่าย คัดสรรนักมวยที่มีฝีมือประวัติการชกดี น้ำหนักครับ รอบแรก 116 แล้วก็ชิง 120
สิ่งสำคัญที่ต้องใช้รูปถ่ายนะครับสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวนักมวยต้องใช้
ก็เตรียมให้พร้อมครับ
เรียกว่าทางทีมงานจะพิจารณานะครับเก่งมากก็ออกคัดออกไปก่อนอ่อนมากก็ออกไปก่อนแล้วเอากลางๆครับ
ครับแล้วก็จากทั่วประเทศครับทุกครั้งครับเกินกว่า100 คนที่มาสมัครตอนนี้บนเวทีครับ
เริ่มยก2นะครับ คู่แรกนั้นจบสั้นด้วยยกที่3เท่านั้นเองครับ กรรมการจับแพ้หมดทางสู้ครับไทยยนต์ดูคู่นี้ครับจบที่แข้งศอกหรือหมัด
ตอนนี้เกร็งนะครับต้องระวังทั้งคู่ เอาครับแข้งซ้ายไปก่อนรุ่งเพชร
เป็นมวยเปิดเกมครับรุ่งเพชรนี่เดินขู่ตลอด เห็นใจสิงห์เป็นมวยรุ่นน้องนี่แกเดินขู่เลยปกติแกก็ไม่มีเกียร์หลังอยู่แล้วครับรุ่งเพชร
เป็นแชมป์ก็ มาจากยกนี้แหละครับยกที่2
ก็ต้องลุ้นครับว่าจะฉลองวันเกิด 20 ปีครับวันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับอีก 4 วันครับ จะฉลองแบบดีใจหรือว่าซึม หมัดครับแข้งตาม
ก็ติดการ์ดครับการ์ดห้ามตกครับใจสิงห์ มือซ้ายครับ มือห้ามตกการ์ดห้ามหล่น
ลุงเพชรนี่เป็นมวยที่มีตาดุนะครับ ตาไม่มีเราเต้งครับตาขอบตาชั้นเดียว
ก็คล้ายๆกับโบวี่ครับ ครับดูครับ โอ้วันนี้ดูเกร็งกับใจสิงห์
ต้องแบบกลัวไว้ก่อนครับถ้าไม่กลัวนี่โดนแน่ฮะ ต้องระวังตัวแบบกลัวไว้ก่อนและหาช่องโต้ให้เร็วๆ
เป็นช่วงที่ใจสิงห์นั้น จับทางของรุ่งเพชรอยู่นะครับ
ดูครับ ขยับขยับใครจะออกก่อน
จะเข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้าแล้วครับรุ่งเพชรขยับไปขยับมา
เจาะยางเอาครับจิ้มครับจิ้มแล้วแข้งขวาตามแต่หลุดฮุกซ้ายหมัดขวาอีกที
เนี่ยครับ นี่จะโดนนะครับ
หมัดจิ้ม
โอ้ แต่หลุดไป2 ดอกเลยใจสิงห์ เสียพลังงานไปเยอะเหมือนกันครับเตะอากาศ
จังหวะที่ รุ่งเพชรออกอาวุธแล้วไปออกอาการกลัวๆกล้าๆนี่จะโดนนะครับ
แล้วออกมานั้น1 2 3 4เลยครับรุ่งเพชร เอาครับ ยกนี้เห็นแล้วครับ
รุ่งเพชรนั้นพยายามเจาะข้างล่างเพื่อให้กาดตกมือหล่นครับ แต่ว่าใจสิงห์นั้นยังไม่หลงทาง โอ้คนละทีคนละดอก
เม็ดสุดท้ายนี่กะก้านคอนะครับพฤหัสที่31ตุลาคมนี้ครับที่หาดใหญ่สงขลานะครับสด3ชั่วโมงครับสมรักคำสิงห์นำเอาแสนชัย 3A น้องโอเข้มเพชรไทย เพชรบุญชูต่อยกับฝรั่งตัวใหญ่ครับพร้อมทั้งโอเลดงและวันเฮงป้องกันแชมป์
ครับมาติดตามครับยกที่3
มวยมุมแดงรุ่งเพชรครับจากเพชรบูรณ์น้ำเงิน ใจสิงห์ครับบ้านตากจังหวัดตากครับแต่ว่ามาซ้อมอยู่ศรีราชาชลบุรี
ยกนี้ก็คลายความกดดันลงไปทั้งคู่แล้วครับ ในช่วงปลายยก แลกแข้งกัน แต่ว่าแข้งสุดท้ายครับดีว่าติดหัวไหล่ขึ้นสูงกว่านั้นครับรุ่งเพชร <laughs> อาจจะเจอปลายคางวูบได้ง่ายๆ
ก็2ยกนั้นจับจังหวะจับทางกันพอได้แล้วนะครับยกต่อไปนี้ ดูนะครับเจ็บเจ็บแรงแรง ซ้ายต่อซ้ายสลับมาขวาขวาต่อขวา
เอาแล้วครับใจสิงห์เริ่มเถียงแล้วครับเริ่มโกรธแล้วฮะหลังจากสองยกนี่ระวังหมัด ยกนี้ไม่กลัวแล้วครับ
โอ้ยเตะแน่นๆเตะด้วยแข้งครับรุ่งเพชร
เอา
บวกกันแล้วนะครับแล้วก็อาวุธคล้ายกันด้วยครับเตะขวาต่อยขวา
เอาครับดูครับใจสิงห์จะใจสิงห์อย่างชื่อหรือเปล่าครับ
ครับใจไม่สิงวันนี้เหนื่อยแน่ครับ
เอาครับดูครับโดนหมักแข้งเอาครับคนละที
ใจสิงน้ำเงิน
รอจังหวะจะโต้จะสวนครับใจสิงห์
ก็พิสูจน์กันครับว่าขวาของใครนั้นหนักกว่า
รุ่งเพชรนั้นเลือกเป้าครับ ไม่เตะโดยไม่จำเป็น ออกไปแล้วต้องให้โดนครับ
จังหวะเตะขวาของใจสิงห์นั้น
จัง
กาดขวาต้องทัดหูเอาไว้นะครับเพราะจะเจอฮุกซ้าย
รุ่งเพชรแกมีหลายอย่างครับ เผลอบนแกเอาล่างเผลอล่างแกก็เอาบนครับ
ครับแล้วก็ทั้งบนทั้งล่างระวังเจอลำตัวครับดูครับครับเจาะล่างมา เจาะล่างมาครับเจอแข้งคนละที
กลางอากาศเลยครับ
โอ้ถีบแรงครับ รุ่งเพชร ถีบเล่นปีฮะ
โอ้โดนอีกแล้วครับ
แม่ดูแล้ว จังหวะที่จะออกหมัดแลกกันนั้น เป็นช็อตที่น่าตื่นเต้นเสียวไส้
ครับยางครับหมัดยางครับเอาจะยาวแข้งซ้ายครับเตะแล้วบาง
ดีกรีแชมป์ปูนเสือตัวที่13ครับรุ่งเพชร
ในครับ ในครั้งแรก ก็ไม่ชัดครับในไม่ชัด
นี่ครับยืน รอไม่ได้ครับใจสิงห์ ต้องคิดไวทำไวครับ ติดกาดหมดครับล็อกไว้ได้หมดรุ่งเพชร
อย่าชะล่าใจนะครับใจสิงห์
เอาครับเดินเบียดครับหมัด เจาะยางหมัดแข้งยางครับแข้งซ้าย อ้าวครับพยายามจะสู้แข้งขวาโดน
อ้าวกรรมการเกือบไปครับ
ไม่พลาดครับรายการนี้เป็นเอกศิษย์หนุ่มน้อยจะเจอกับเสกสรรออกขวัญเมืองต่างศึกต่างสายเสือคิมศิษย์สทแต๋วเจอกับแสนเก่งกีฬาสปอร์ตตอนนี้กำลังขึ้นหม้อครับลมทะเลศิษย์ซ้ออึ่งกับชายเล็กควายทองยิมยางโทนยอดอัศวินทรานสปอร์ตกับเพชรอพิมลศรีคู่มวยในรายการนั้นตั้งแต่คู่แรกยันคู่สุดท้ายกับน่าติดตามชม
นั่นคือผลงานคุณภาพครับศึกแห่งศักดิ์ศรี มีคุณภาพไปเลิศกับศึกเกียรติเพชร 8 พฤศจิกายนนี้ครับลุมพินีเดินทางมาถึงยกที่ 4 แล้วครับคู่ที่ 2
ดูว่าใจสู้จะเปิดแผนชนแล้วนะครับ ชนในครับ โอ้โห
เอาครับ
ลูกถีบนี่ถีบได้ดีนะครับ
ลูกถีบของรุ่งเพชรครับนี่เป็นเพชรเจริญรุ่นใหม่ครับเอาครับหมัดมาเจอฮุกซ้ายเจอเข่าครับโอ้โห โยนครึ่งแข้งครึ่งเข่า
เดินไปโดนแล้วนะครับใจสิงห์
ชุดใหญ่แล้วครับแต่ว่า ใจสิงห์ เกียร์หลังนั้นปลดไว้ข้างล่างแล้วคุณชัยทัศน์เกียร์หน้าอย่างเดียวตอนนี้
แต่ว่าลักษณะเดินไปรับนะครับ เดินไปโดนอยู่ ในยังไม่ได้เนื้อครับ
ก็ไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้วใจสิงห์
เอาดูครับดูครับ โอ้โหแล้วดูครับเดินเข้าไปครับแต่ว่าเดินเข้าไปโดนอีกแล้วครับลูกถีบหมัดมา
ต้อง
ดูครับง้างแล้วสับเจอเข่าได้ อ้าวเสียบมาเสียบไป
ได้สอง ได้สองเท่านั้นเอง
แข้งขวา โอ้แต่ว่านี่ครับโยนเข่าหมัดมาบัง
เห็นหมดครับ
โยนเข่าอีกแล้ว
ต่อยหมัดแล้วครับหันมาใช้หมัดต่อยราวนม
นี่ครับ
ต่อยหมัดที่ต่อยแรงๆจุกได้ครับรุ่งเพชร
ใช้สมองใช้ความฉลาดครับ ตกไม่ง่ายนะครับตอนนี้รุ่งเพชร
เหลือในแล้วนะครับใจสู้
เอาครับตีได้ครับสามเข่า
เริ่มดีครับ
เอาครับรุ่งเพชร เอาดูครับเด้งเข่าสวย เอาคืน
กองเชียร์พยายามให้กำลังใจใจสิงห์ บอกให้ไวๆให้เร็วๆ
เป็นลูกที่ตีแล้วได้เนื้อนะครับ
ว่าโดน
ถ้าอยู่ระยะห่าง ก็เป็นระยะโดนแข้งโดนถีบ
โอ
โดนหักแทง้
ถีบโอ้เข้าไม่ถึงเลยครับเอาครับจับได้แล้วจะตีได้ไม่ได้เสียบมาพอได้ เสียบมาได้อ้าวเจอเข่า เสียบโดน
เลือกเล่นเลยครับรุ่งเพชร
โอ้ลูกหนักครับรุ่งเพชรครับโอ
โอ้ถีบแรงมากนะครับ
้ยเด้ง
ถีบได้ดีนะครับ ถีบอีกแล้ว
โอ้โหครับในอดีตนั้นเคยเห็นสามารถพยัคฆ์อรุณครับถีบจนกระทั่งเอาชนะคู่ต่อสู้
นี่แหละครับถีบทรงของพี่มาศละครับ
หน้าท้องแดงเป็นปื้มแล้วใจสิงห์เนี่ยลูกถีบ
โดนอีกแล้ว
โอ้ โดนถีบตลอดโอ้ แม่
โอ้โห
ดูดิครับใจสิงห์
ยกนี้ งานหนักเลยครับทางด้านใจสิงห์
ช้าแล้วครับโอ้ถีบใครคิดว่าไม่สำคัญครับ
ครับแล้วก็วันที่ 15 พฤศจิกายนครับพี่น้องชาวอุทัย มีรายการศึกปุ๋ยนกปากห่างชนะภัยยาเสพติดคู่มวยครับตวนเป๋เกียรติคมสิงห์กับกลางปรีน้อยพิทักษ์ป่าผาแดงเจอกันเสมาเพชรสชลิตกับนวพลสิทธิพันธ์ตู่ดีไซน์ราชานนท์กับก้องเกียรติ Thorpran49 เดชฤทธิ์สเพนประภากับมาประลองสบุญยงยศก็ต้องติดตามครับที่จังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายครับคู่ที่สอง โอ้ยกที่สี่รุ่งเพชรนี่ฉายชุดใหญ่เลยครับ ยกนี้ ปาฏิหาริย์จะมีขึ้นหรือเปล่าคุณชัยทัศน์
ก็อยู่ที่ใจสิงห์นะครับว่าจะจับแล้วตีได้ไม่ได้หรือจะงัดไพ่ใบสุดท้าย โดนถีบอีกแล้วนะครับถีบแม่นมากนะครับรุ่งเพชรนั่น
โอ้
ถีบแบบนี้นั่นถีบเอาลูก
เจอ
คู่ต่อสู้จุกได้
แต่เหลือปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละครับเพราะว่า
เป็นลูกทีเด็ดครับของรุ่งเพชรครับวันนี้ดูครับ มีจังหวะก็ โยนครับร่างกายยังเปรี้ย เจออีกแล้วครับ ลูกทีมนั้นถือว่าเป็นใบเบิกทางครับตอนนี้ ค่อนข้างจะไปถึงใกล้ๆถึงเส้นชัยครับแต่ว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดครับที่เจ็ดสี
เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับมวยไทยเจ็ดสี
ครับ
ขนาดเหลืออีกแค่5
เราเห็น
เมตร ยังสะดุดขาตัวเองมาแล้วครับ
อย่างนี้เราเห็นชัดแล้วครับคุณชัยทัศน์นี่แหละคือชื่อมวยชั้นมวยกระดูกมวยครับ ใจพี่ใจน้องครับถือว่าขึ้นชั้นมาทางด้านใจสิงห์
สิ่งที่ ต้องชมแชมป์วันนี้ก็คือลูกถีบนะครับเพราะว่าชั่วโมงนี้เฉพาะที่นี่นะครับ มวยไทยเจ็ดสีนั้นน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของการถีบนะครับ
ตอนนี้ใจสิงห์อายุแค่17ครับยังไม่มากในขณะที่รุ่งเพชรครับเตรียมครับจะฉลองครบรอบวันเกิด20 ปี31 ตุลาคมนี้ จะบรรลุนิติภาวะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวครับ หมายถึงว่าสามารถจะทำอะไรตามกฎหมายได้ทุกอย่างแล้วครับ ไม่ต้องมีผู้ปกครองไม่ต้องให้ใครมาเซ็นแล้วครับ แต่ว่าวันนี้ครับโชว์จริงๆครับ โชว์มวยแบบเป็นผู้ใหญ่
ก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับทำน้ำหนักขึ้นมาปล่อยน้ำหนักขึ้นมาแล้วก็สู้กับตัวใหญ่ได้ ด้วยลูกถีบนี่แหละครับ
ต้องให้ตัวใหญ่แล้วครับรุ่นน้อง
ตอนนี้
ช้าลงไปเยอะเลยครับ
โอ้โดนอีกแล้วครับใจสิงห์นั้นทำใจแล้วครับ แต่ว่าหาจังหวะรอจังหวะครับ ขอให้เตะก้านคอนี่ครับมาแล้วครับ เหมือนกับวันฉลองเตะก้านคอ โชคปรีชาครับขอเป็นอย่างนั้นครับ5 วินาที เอาครับทำได้ไม่ได้
ดูนะครับ หน้าท้องบริเวณหน้าท้องของใจสิงห์นั้นโดนถีบซ้ายอยู่ตรงนั้นแหละครับ
ต้องติด
ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีก
ตามนะครับผลงานของรุ่งเพชร ตอนนี้ถือว่าเขาได้ประกาศนียบัตรแชมป์ปูนเสือตัวที่13ไปแล้วครับ
ตอนนี้ขอโทษกันนะครับ
ตอนนี้ก้องเกียรติครับเตรียมตัวครับ เพราะว่าชนะวันนี้ต้องลุ้นแล้วครับหากว่าผ่านใจสิงห์ Thorpran49 จองคิวนะครับ
แชมป์มวยรอบคนล่าสุดนะครับรุ่งเพชรกลับมาคืนฟอร์มครับ